รายงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผู้จัดทำข้อตกลงนายสุทธิพงษ์เสริมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ลาน้อย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาเรื่องการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. ผู้เรียนมีสภาพปัญหาที่แตกต่างกันมีความหลากหลาย ในด้านอายุ ระดับการศึกษา ความเป็นอยู่ในครอบครัว ส่งผลให้บางส่วนขาดคุณธรรม และส่วนใหญ่ มีลักษณะนิสัย ไม่พึงประสงค์เป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการเรียนรู้ 2. ครูขาดทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 3. สถานศึกษาขาดแนวทางการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้ผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน ได้รับการช่วยเหลือ และมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ 2 เพื่อให้มีแนวทางการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เป้าหมาย 1 60%ของผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน ที่มีปัญหาได้รับการช่วยเหลือในการเรียนรู้ตามกระบวนจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ 2. ผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพิ่มขึ้นเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด 3. ครู80%ได้รับการพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและสามารถช่วยเหลือผู้เรียนให้มีคุณภาพตามหลักสูตร 4. สถานศึกษามีแนวทางการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. ครูได้รับการพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และสามารถช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาการเรียนรู้ให้สามารถเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ 3. สถานศึกษาได้แนวทางการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลจากปัญหาดังกล่าวข้าพเจ้าได้ร่วมกับครูผู้สอนวิเคราะห์สาเหตุ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้สูงขึ้น โดยใช้หลักการจัดการคุณภาพตามกระบวนการ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อน ด้านการบริหารจัดการผู้บริหารคณะครูประชุมวางแผนศึกษาข้อมูลสภาพปัญหา พฤติกรรมความต้องการเกี่ยวกับการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สร้างความตระหนักกับบุคลากร วางแผนออกแบบกิจกรรมกำหนดปฏิทิน การดำเนินงาน ด้านการดำเนินการ 1. ดำเนินการพัฒนาครูทุกคนในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะสมประกอบด้วยแนวทางส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สกร.ระดับอำเภอแม่ลาน้อย คู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แบบติดตามผู้เรียนรายบุคคล 2. จัดกระบวนการเรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม ควบคู่กับเนื้อหาสาระในการเรียนมีกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อพัฒนาผู้เรียน นิเทศการติดตาม มอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นแรงจูงใจ 3. จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดังนี้ แข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพและความสามัคคี พัฒนาผู้เรียนด้านกระบวนการลูกเสือ กิจกรรมจิตอาสานักศึกษาสกร.เราทำความดีด้วยหัวใจ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ด้านตรวจสอบและประเมินผล ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมสอบถามความพึงพอใจของครูและผู้เรียนที่มีต่อการดำเนินการจัดกิจกรรมมีการประเมินพฤติกรรมผู้เรียนและนำผลการประเมินแจ้งให้ครูและผู้เรียนทราบ และเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพเพื่อพัฒนาให้มีความสมบูรณ์ ด้านสรุปและรายงาน สรุปรายงานผลดังนี้ปีการศึกษา 2567 มีผู้เรียนลงทะเบียนจำนวน 1,182 คนผ่านการประเมินคุณธรรม และมีพัฒนาการที่สูงขึ้น ตามแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 11 ประการอยู่ในระดับดีถึงดีมาก จำนวน 1,182 คนคิดเป็น100% และแต่ละปีการศึกษาจะนำข้อมูลมาประเมินวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้นำไปวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. ผู้บริหารให้ความสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานและติดตามอย่างต่อเนื่อง 2. ครูให้ความร่วมมือในการดำเนินงานออกแบบกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริม พฤติกรรมคุณธรรม จริยธรรม 3. ผู้เรียนมีการเรียนรู้และร่วมทำกิจกรรมพัฒนาตัวเองฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นพฤติกรรม 4. เครือข่ายให้ความสำคัญช่วยเหลือและให้กำลังใจพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำกิจกรรม ผลที่ได้รับคุณภาพผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพตามที่สถานศึกษากำหนด คุณภาพครูมีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ และสามารถช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาได้อย่างเหมาะสม คุณภาพสถานศึกษา มีแนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน